งานนี้เราเอาของมาชุดแรกเลยคือ 1 ตันกับอีก 300 โลครับ ของชุดแรกนะครับ เรากะเอามาขายแค่ 5 วันแรกก่อนครับ
แล้วอันไหนขายดีสุดอะคะขาหมู
ทางร้านเลยจะเน้นเป็นพวกขาหมูแล้วก็หางหมูแล้วก็หมูกรอบครับ
หมูกรอบ ทีเด็ดของร้านเราคืออะไรคะคุณโดน
น้ำจิ้มเลยครับ ยืนหนึ่งเรื่องน้ำจิ้มเลยครับ
ยืนหนึ่งเรื่องน้ำจิ้มเลยนะคะ
ครับผมอยากรู้ต้องมาลองครับพี่ ตอนนี้ทางร้านจะมีขาหมูทอด หมูกรอบทอดแล้วก็หางหมูนะครับ ขาหมูเราจะเริ่มต้นที่ 200 บาทถึง 270 นะครับ ส่วนหมูกรอบเราจะขีดละ 80 บาท กิโลละ 750 หางหมูเริ่มต้นที่ 100 ถึง 180 บาท
นี่
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่งานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะและคลิปนี้นะคะโมจะพามาดูร้านที่เขาขายหมูกรอบหางหมูทอดนะคะแล้วก็หมูกรอบขาหมูทอดนะคะเป็นร้านที่เด็ดมากๆเลยที่ใครมางานนะคะต้องแวะร้านนี้เลยนะคะแล้วก็น้ำจิ้มของเขาเด็ดมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนั่นคือร้านตี๋ใหญ่ไส้ทอดนครปฐมเจ้าเด็ดเจ้าดังคนเดิมค่ะ ลูกค้าเยอะมากค่ะตอนนี้ อ๋อ น่ากินมากนี่ทุกคน ค่ะ นี่ หางหมูได้ที่แล้วจ้ะทุกคน
ต้ม15นาทีนะครับรอบแรก
ค่ะ รอบแรก15นาทีนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเอาไปผึ่งลมให้มันแห้งแล้วเราก็เอาเข้าตู้อบนะครับขั้นตอนที่2
ค่ะ อืม
แต่ขั้นตอนที่1ต้มเสร็จแล้วเราต้องเอาไปผึ่งลมก่อนนะครับ
ค่ะ
ผึ่งลมให้หนังหมูเซ็ตตัวแล้วเราก็เอาเข้าตู้อบได้เลย
ค่ะ
อบเป็นเวลา1ชั่วโมง30นาที
อืม นี่เขาทำหลายขั้นตอนนะคะทุกคนกว่าจะได้หางหมูที่ฟูกรอบขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ
สวย อืม
มันใสมาก
น้ำมันใสมากทุกคนทอดแล้วใช้เวลาแป๊บเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เราจะทอดให้หนังฟูก่อนรอบแรกนะครับ
อ๋อ
ประมาณ 2-3 นาที
อ๋อ
แล้วแต่เราจะเล่นไฟนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทางร้านเล่นไฟแรงรอบแรก แล้วเรามาทอดไฟกลางรอบสอง
อืมทอด2รอบ
ใช่ครับ
โอ้โฮดูดิฟูน่ากินมากอะทุกคน
เนี่ยครับ อันนี้เพิ่งลงไปแป๊บเดียวนะครับ
อืม โอ้โฮฟูอะ อย่างโมนี่รอบแรกก็กินแล้วนะเนี่ย <laughs> มันฟูแล้วอะ ดูดิเริ่มฟูสวยงาม
เริ่มเหลืองแล้วนะครับ
นี่อ๋อเริ่มเหลืองแล้วนะคะ อา โอ้โฮดูดิ
นี่นะครับ
อ๋อ
เริ่มพองเสมอกันแล้ว
ค่ะ แล้วก็มาพักเหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรากดให้มันขึ้นเสมอกันแป๊บนึงแล้วเราก็เอาขึ้นมาพักให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวเราทอดรอบสองต่อ
อืม อืม อ๋อ อุ๊ยฟูมากอะ สุดยอดฟูมากอะทุกคนอืม นี่ ฟูอย่างงี้เลยอะ
คือรอบแรกนะครับ
อันนี้รอบแรกยังใช้ไม่ได้นะคะ
บางคนคิดว่ารอบสอง
<chuckles>
เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
จริง อ๋อค่ะ อืมคือฟูมากอะทุกคน อืม อืม ค่ะนี่เขาก็จะลงเลยนะคะทุกคน
นี่นะครับหน้าตารอบแรก
อันนี้รอบ 2
ทอดรอบสองแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เขาอันนี้คือ กำลังจะทอดรอบที่ 2นะคะนี่
ทอดรอบสองครับ เรียกความสวยและความกรอบ
อืม
เพราะรอบแรกเราเรียกความฟูไปแล้ว
ค่ะ อันนี้ต้องรอให้เย็นก่อนใช่ไหม
รอบสองเราต้องมาเรียกให้มันฟูและให้มันเหลืองทอง
อืม อันนี้ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ5 นาทีครับ
5 นาที
เพราะเราจะทอดไฟกลางแล้วครับ
อ๋อ
ที่เราทอดไฟแรงไปแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อเขาก็ทำการกดๆๆนะคะ
ใช่ครับ
ให้มันโดนน้ำมันนะคะให้หางหมูโดนน้ำมัน
เราจะกดไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 5 นาทีนะครับ
อ๋อ อ๋อต้องกดไปเรื่อยประมาณ5 นาทีอ๋อจะ
ใช่ครับ เพื่อให้มันเหลืองทองเท่ากันทั่วๆ
ค่ะ เพื่อให้เหลืองทองเท่ากันทั่วๆนะคะ
ใกล้จะได้แล้วครับอันนั้น สีเริ่มเป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับ
อืม
นี่นะครับ
สีเริ่มเป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เสร็จแล้วนะครับรอบสองนะครับทอดประมาณ 5 นาทีถึง10
นี่โอเค
นาทีนะครับไฟกลาง
ค่ะเรียบร้อยนะคะ นี่สีสวยมากทุกคน โอ้โฮสวยจริงด้วยรอบแรกเอ๊ยรอบ2นี่จะกรอบแล้วก็ สีเหลืองสวยนะคะ ว้าว
ครับ
ใช่ๆ
ตอนนี้น้ำมันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ
ครับนี่เพิ่งทอดไปแค่รอบเดียวเองนะเนี่ยเนาะ
ใช่ครับเราเพิ่งทอดรอบแรกกับรอบสองไปเองน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ
เออ เออ ใช่ๆ อืมสวยงามมากอืม กรอบฉ่ำเลย ทุกคนดูตู้อบหมูค่ะขาหมู โอ้โฮ เยอะมากนะคะ สุดยอด
เริ่มทอดรอบสองนะครับเพิ่งอบเสร็จนะครับ เราจะใส่ประมาณ15ขานะครับต่อ1 หม้อ
อ๋อ 15ขานะคะ
ใช่ครับ นี่นะครับรอบแรกนะครับ
โอ้
อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อตะกี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ความฟูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ทางร้านเราจะไม่ให้ฟูมากครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป ดึงกันเองเพราะว่าหมูกรอบกับหางหมูแล้วฟูอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่ครับเนี่ยครับ
อืมสวยเลยอะ มันทอดประมาณกี่นาทีนะคะ
อันนี้ขาหมูจะทอดประมาณ10 นาทีครับเพราะว่าความชื้นมันเยอะนะครับเนี่ยครับ
อืม ค่ะอืม สวยเลย ความชื้นเขาจะเยอะกว่าพวกหางหมู
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
นี่นะครับหลังเราทอดไปแล้วประมาณ10 นาทีนะครับ
โอ้สวยอะ
ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วครับ
อา
อันนี้ทอดรอบแรกนะครับ
อ๋อจะมีรอบสองอีกใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาทอดซ้ำรอบสองเราให้ไปคลายความเย็นแป๊บหนึ่งครับ
โอเคค่ะ
โอเค
อืม อาสวย
นี่นะครับ
ค่ะ โอ้โฮทำเป็นหน้าปกได้เลยนะเนี่ย อืม
รอบแรกครับ เดี๋ยวเรามาลงรอบที่สองกันเลย
โอเคไปเลยค่ะ
อันนี้เราจะเรียกความกรอบกับสีสันแล้วครับให้มันเหลืองนะครับแล้วก็กรอบ
อืม ค่ะ
รอบแรกยังไม่กรอบนะครับกรอบอยู่แต่กรอบไม่นานนะครับจะมีส่วนที่นิ่มอยู่
อืม ค่ะ โอเค
เราต้องมาทอดซ้ำรอบสองนะครับ
อืมแล้วรอบนี้ทอดประมาณกี่นาทีอะคะ
เท่ากันครับประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีเหมือนกันครับแต่เราจะทอด
อ๋อ 5 นาทีถึง10 นาที
ไฟกลางมันจะดูค่อนข้างนานหน่อย
ค่ะ อ๋อค่ะนี่จะเป็นทอดไฟกลางนะคะอืม
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยทอด2รอบหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ น้ำมันในหม้อมันจะมองเป็นเงาดำหน่อยนะพี่เพราะว่า เราทอดของไฟแรงแล้วเรามาหรี่เป็นไฟกลางมันก็จะมองเป็นเงาดำหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำมันเรา2 วันเปลี่ยนทีนะครับเราพูดกันตามตรงเลยหลักการของพ่อค้านะครับ
ค่ะ ครับ 15ขาเหมือนเดิม
ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอกัน
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทอดรอบสองนะครับ
ทอดรอบสองนี่ โอ้ยน่ากิน
นี่นะครับจะเหลืองทองแบบนี้เลย
ครับ อืม อืม ต้องได้สีนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับมันจะออกเป็นเหลืองทองนะครับ
เหลืองทองเลยนะคะ
หนังจะแห้งนะครับรอบแรกหนังจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ อันนี้หนังจะแห้งนะคะ
ครับ
สวยอ่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะได้อย่างนี้พร้อมเสิร์ฟเลย อ๋อ อืม
โอเคหมดหม้อแล้วครับ
อื ม สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อดนเจ้าของร้านตี๋ใหญ่ไส้ทอดนครปฐมนะครับ
ค่ะตอนนี้มีขายอะไรบ้างแล้วก็ช่วยอัปเดตราคาหน่อยค่ะ
ตอนนี้ทางร้านจะมีขาหมูทอดหมูกรอบทอดแล้วก็หางหมูนะครับขาหมูเราจะเริ่มต้นที่200 บาทถึง270นะครับ ส่วนหมูกรอบเราจะขีดละ80 บาทกิโลละ750หางหมูเริ่มต้นที่100ถึง180 บาท
ค่ะ
แล้วแต่ขนาดนะครับแต่ละวันเราจะไม่เท่ากันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วแต่ที่เราจะได้ของมาแต่ละวัน
ค่ะ
ครับผม
แล้วงานนี้ขายตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
งานองค์พระปฐมเจดีย์นี้เราเริ่มขายตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่10ธันวานะครับเราจะอยู่โซนประตูต้นสนนะครับข้างๆร้านกะละแมแม่สุนันท์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มากันได้นะคะ
ครับผม
แล้ววันนี้เอามาทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ยงานนี้
งานนี้เราเอาของมาชุดแรกเลยคือ1ตันกับอีก300โลครับของชุดแรกนะครับเรากะเอามาขายแค่5วันแรกก่อนครับ
อืม โอ้
ใช่ครับ
1,200 โลนะคะทุกคน
ครับ
สุดยอดมากๆเลย แล้วอันไหนขายดีสุดอะคะขาหมู
ทางร้านเลยจะเน้นเป็นพวกขาหมูแล้วก็หางหมูแล้วก็หมูกรอบครับ
หมูกรอบ ทีเด็ดของร้านเราคืออะไรคะคุณโดน
น้ำจิ้มเลยครับยืนหนึ่งเรื่องน้ำจิ้มเลยครับ
ยืนหนึ่งเรื่องน้ำจิ้มเลยนะคะ
ครับผมอยากรู้ต้องมาลองครับพี่
อ่า
วันที่ 18ถึงวันที่10ธันวาอยู่ที่งานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ค่ะ
ส่วนเดือนธันวาเราจะอยู่ที่งานมรดกโลกนะครับ
ค่ะ
วันที่15ถึงวันที่24ธันวานะครับ
ค่ะ
แล้วจบจากมรดกโลกเราจะไปต่อกันที่งานโคราชนะครับ งานส่งท้ายปีนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ไปเจอกันได้
ใช่ครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณคุณโดนมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> นี่เรียบร้อยนะคะทุกคนขาหมูวางเรียงสวยงาม นะคะ นี่
อร่อยแน่
100จ้า
เดี๋ยวก็มาดู ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดู
หมูกรอบขายดีมากค่ะขีดละ80 บาทนะคะ ดูสิ หนังกรอบนะคะแล้ว เนื้อยังจุยซี่อยู่เลยค่ะ
อะไรจ๊ะ
นี่ขายยังไงอะนะ
ขาหมูนะคะค่ะ26ค่ะ
ขาละ260ใช่ไหม
เลือกได้นะขาใหญ่
ก็คือว่าเลือกได้เลย
ใช่เลือกได้เลย
จัดไป มันต้องเลือกยังไงอะ
เนี่ยขาใหญ่ๆไง เขาก็เลือกขาใหญ่ๆ
ขายใหญ่เออเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้หรือว่า อันนี้ใหญ่ อันนี้ก็ แต่มันที่ใหญ่ จัดไป
เดินรอบยังจ๊ะ
นะเออพอแล้วไม่เดินละเดินไปแล้วรอบนึง
รับอะไรจ๊ะหมูกรอบค่ะหมูทอดจ้า
เฮ้ยอันนี้ใหญ่จัง เลือกไม่เป็นว่ะ
เนื้อเหมือนกันพี่
ไม่ไหนอันนั้นนะ
ทำมาชุดเดียวกันใช่กลับแล้วเรียบร้อย
กลับไปแล้วเหรอ ก่อนได้นะคะ
มี260กับ23
อ๋อมี260กับ230นะคะ
เออ เดี๋ยวให้ข่าวนี่พอดี เอาเศษไปแล้วกัน
นี่โอ้เขาให้น้ำจิ้มหลากหลายเลยนะคะ
สอง
ตามด้วยอันนี้ค่ะทุกคน
ครับขอบคุณครับ รับอะไรจ้าขาหมูทอดหมูกรอบจ้าพี่ ค่ะหมูกรอบขีดละ80กล่องละ100ค่ะ เอาขีดเดียวนะ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ทางนู้นค่ะ <laughs> โอเค เอ้ย นี่ทุกคน เดี๋ยวกินกันเลยนะคะ ขาหมูทอด เอาอันนี้ก่อน อืม หนังเขามีความกรอบมากๆเลยค่ะแล้วก็ตัวเนื้อมันมีความนุ่ม น้ำจิ้มนี่เด็ดมาก เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรสเลย อืม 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 ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel